ครับผมสวัสดีครับ อ่าวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องนะครับผมที่เห็นลูกพี่พูดนะครับผมแล้วก็ทีนี้ก็มีคนไปเม้นเพจมวยเอาไปลงนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ เอาของลูกพี่ไปลงนะครับผมก็มีคนแซะมาผมแซะผมเยอะนะครับผมนู่นนี่นั่น มวยนู่นนี่นั่นพักนานกว่าเพื่อน ชื่อนี้อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม ก็บางคนก็พูดแซะพูดนู่นนี่นั่นใส่ผมนะครับผม ก็ผมก็ไม่ได้อยากที่จะหยุดนานนะผม ผมนี่เป็นคนผมยืนระยะมาขนาดนี้นะผมผมระเบียบวินัยผมเป๊ะนะผมการซ้อมการอะไรนะผมซ้อมไม่เคยหยุดเลยนะผมถ้าผมซ้อมผมจะไม่เคย หยุดเลยสักครั้งสักวันนะนอกจากวันหยุดนะนอกจากจะป่วยไข้อย่างนี้นะผมใครๆก็รู้นะครับในค่ายนะครับ แล้วก็ทำไม ผมหยุดนานผมมีอาการที่บาดเจ็บนะที่มันเรื้อรังนะผม มันเรื้อรังนะมวยนี่ครับถ้าเก่งแค่ไหนก็ถ้าซ้อมไม่ได้ก็จบนะครับผมส่วนผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ซ้อมลำบากนะผม การชกสู้ได้นะผมแต่แต่ซ้อมนี่จะลำบากเลยแหละครับผมเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บผมไม่อยากออกมาพูดอย่างนี้นะครับผมว่ามันจะทำให้ เอ่อเราแบบ เราแบบเอ่อเหมือน เหมือนว่าบอกจุดอ่อนนู่นนี่นั่นนะผมก็ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็มันมันก็หนักจนถึงขั้นว่าบั้นปลายแล้วนะผมก็ผมไม่รู้ว่าการชกอ่ะผมชกเต็มที่นะใจเกินร้อยนะผมผมสู้หมดนะผม ผมไม่เคยเกี่ยงคู่ชกนะผมตั้งแต่ผมเป็นมวยมานะผม ลูกพี่ชี้ทางไหนก็คือทางนั้นนะผมผมลุยอย่างเดียวนะผม ก็ผมสู้เพื่อค่ายนะผมเพื่อลูกพี่นะผมแล้วก็เพื่อครอบครัวนะผม ก็ทำไมผมถึงหยุดนานก็เพราะมันมีอาการบาดเจ็บนี่แหละครับผม ก็เลยทำให้ผมหยุดนานนะผมเพราะว่ากลับไปซ้อมก็ซ้อมลำบากนะผมมันเรื้อรังนะผมแต่ชกก็ชกได้แบบนั้นแหละ ก็ที่ผมผ่านมาผมชนะหลายๆคนนี่โอ้โหผมไม่ได้เต็มร้อยเลยนะผมแต่ทำไมผมทำได้ขนาดนี้ถ้าร่างกายผมเต็มร้อยผมว่าผมไม่ได้กลัวใครเลยนะผมใครๆก็ น่าจะต้านผมลำบากนะผมตอนนี้ผมก็ไม่เต็มร้อยเลยบอกได้เลยนะครับผม ไม่เต็มร้อยตั้งแต่ซ้อมเลยนะครับผมก็ไม่ใช่เจ็บตอนจะชกนะผมเจ็บตั้งแต่ซ้อมตลอดมานะผม ก็ฝากไปแค่นี้ครับสำหรับใครจะแซะจะอะไรก็แล้วแต่ครับผมผมก็ไม่ได้อะไรมากมายเพราะว่า ตอนนี้ผมก็มันก็สุดๆแล้วนะครับผมสุดๆแล้วตอนนี้ นะผมฝืนฝืนมาตลอดนะผมก็โอเคครับขอบคุณที่ทุกคนยังเชียร์และให้กำลังใจอยู่ตลอดนะครับผม ผมก็ ขอบคุณมากๆครับผมก็แคร์ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมแต่ว่า ไม่รู้จะ ต่อไปจะชกหรืออะไรยังไง ได้เต็มร้อย เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผม ผมก็จะทำให้เต็มที่นะผมถ้ามีโอกาสขึ้นชกผมก็ไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้วครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้ตลอดครับผมขอบคุณครับ